ตอนนี้นะคะเราก็มาทำหน้าขนมถ้วยกันนะคะ หน้าขนมถ้วยนะคะ กะทิสดนะคะ กะทิสด สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ แล้วก็ ดอกเกลือสัก หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ แป้ง แป้งข้าวเจ้าสด หนึ่งร้อย กรัมนะคะ ตอนนี้เราก็มากรองค่ะ เอากะทิสดใส่ไปค่ะ แล้วก็เอา แป้งค่ะ ใส่ไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ กรองค่ะ จับรูปผ้ารูปค่ะ เอาช้อนช่วยค่ะ บิดค่ะ บิดเอาน้ำออกให้หมดค่ะ กรองเพื่อให้หน้าหน้าเนียนนะคะ แล้วก็เก็บสิ่งที่เราไม่ต้องการออก ค่ะ วันนี้เราทำด้วยกะทิสดนะคะ กะทิสดแล้วก็แป้งข้าวเจ้าสดเหมือนกันนะคะ สดทุกอย่างค่ะ หน้าเราก็จะได้ประมาณนี้ละค่ะ นะคะ วันนี้ หน้าขนมถ้วยของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการ วิธีการนึ่งขนมถ้วยกันนะคะ หน้าขนมถ้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ไปดูวิธีการนึ่งขนมถ้วยกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์และแชร์และติดตามให้เราด้วยนะคะ ค่ะ ไปนึ่งขนมถ้วยกันนะคะ